โอเคทุกคนโอเค สบายดีเด้อ ไปกรอกเอาน้ำก่อน นี่คือ ลานจอดรถชายแดน ลาวบาวหรือเปล่า แดนสวรรค์เนาะ ทางก็มาหอดจุดหมายปลายทางหลังจากที่เดินทางมาแต่เมื่อวานนี่แหล้วคุณ มันนอนพักอยู่ห้องพักเนาะ ที่บริษัทผู้เช่าให้ บาดนี้ได้เวลาเก้าโมง เอากะ ขับรถมาณสถานที่ลานจอดรถเนาะ ซึ่งจะมีรถบรรทุกหลากหลายพี่น้องเลย บรรทุกให้น้องเดียวโอ้ยจะแม่น เจ้าขุนยังแก่ยังปิดุกิโลทุกคนเลย ก่อนอื่นก็ขออนุญาต ไปสุขะอนามัยก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากอีก นี่มุมนี่ทุกคน โอ้ยมันคือแดดแถวบานนี่ คุณนะ พูดโพโอเค เอาน้ำไปอัน ไปไว้อัน เขาเพิ่งนั้น ไปไว้ล่างมือ บอกไว้ช่วยหนาตอนขับรถเดินทาง สารพัดประโยชน์อะไรหลายอย่าง แต่คนอื่นมันขึ้นมาแดดแท้ แล้วก็แดดแท้ นี่ คือสิบแบบ ไว้เดด เก้าโมงปลายยังบ่เห็นมาอยู่ไอ้น้องก็ได้ นะ ถือแต่ได้บาทเนี่ย มือหนึ่งปะถือกล้องมือหนึ่งปะถือตุกน้ำ นี่นะ โมเมนต์เอาไปกินเด้อทุกคนเอาไปไว้ ช่วยหน้าล่างหน้าคือว่าล่างมือ ไปไว้ใส่ไว้ซั่นซะน้ำกินเขาก็ซื้อต่างหากนั่นแหละ เก็บภาพบรรยากาศอยู่อัน ด่าน ก็เดินจอดรถ รถสีเหีย นี่นี่นี่ ยังบ่เห็นมาอยู่สวยแหละจะได้กลับไปห้องอีกแล้วแบบนี้ กลับไปห้องไปหานอนพักผ่อน เนี่ยเก้าโมงปลายยังบ่เห็นมา เอาแน่เอานอนบ่ได้เวลาก็ได้ สวยเลยมาเห็นมาอยู่ ที่ภาพบรรยากาศ ลานจอดรถอยู่บ้านแดนสวรรค์หรือว่าอยู่แดนลาวบาว เอาไว้ใส่ในรถดีแหละทุกคนเลย เอาไว้ใส่ รถเตรียมเขาคิวทำของคน จอดเงาเหยียดก็เขาเจ้าแก่หินกาวเลยแก่ยังแล้วคนอยู่บดปีจังซี่แหละ แก่หินกาวไปเมืองเวียด แม่นเบิดพุ่นนะ เดี๋ยวเอาผ้าเต็นคุมไว้นะแม่นละหินกาวเลยนะ เอาไว้แล้วทุกคนเลย หาวนหมองจอดรถก็ มันฮ้อน เก้าโมง <coughs> สามสิบสี่สิบนี่มันเห็นขามา หาวนหมองจอดรถก่อนนะมีห่มบนแถวนี่เนาะ อีกหนึ่งกับพาทุกคนหาเลาะเบิ่งก่อน หาเลาะเบิ่งวิว <coughs> ขอโทษน้ำลาย มีแต่รถบรรทุกอันไอ้น้องเวียดอะไร พูดมันหลายแล้วเขาขนยังมาไปดึกกิโล มีห่มยังบ่ได้ทุกคนหาห่มก่อน อยู่ไสละห่มละบัด นี่บ่มี มีห่มก็ขี่รถเลาะเท่านั้นตัว ว้านี่เนาะ อยู่ไสละบัด มีห่มเขาก็ขี่รถเลาะไปนั่นพุ่นแหล้ว หาจอดแถวบ่ได้บ่ จอดบ่ได้ก็สิหาถ่ายเอาบรรยากาศ อ่ามองเด่น ด่านมองกวดสินค้าแถวนี้แหละปะ ไปบ่ว่าติ ออกไปแถวนี้นะหาจอดแถวนั้นจะว่าขับจัก เบิ่งก่อน คันบ่มากก็บ่ฮู้ได้ทุกคน จอดรถ จอดยังแถวนี้แหละเนี่ย เอาก็สิออกนี้นี่เนาะเอา เลาะไปเรื่อยๆเก็บภาพบรรยากาศ โอเค อ่า สมหาเลาะถ่ายภาพบรรยากาศภูเขาทางหน้าสวยๆทุกคน คันเขาไปมุ่งไปทางหน้าสิเป็นด้านเนาะ จอดได้เพียงแค่นี้ละวะ ห้ามจอดเป็นว่า จอดก็จะค่อยจอด ຮ້ານອາຫານ ໂອ້ຍ ຫຼຸມເລິກສະບານໄປທາງໃดເນາະບາດນະ ໂອ້ ຮ້ານ ຮ້ານອາຫານດ່ານສາກົນ ເລາະຖ່າຍຄລິບໂດຍສະເພາະໄດ້ບໍ່ນີ້ໄດ້ โอ้ บรรยากาศดีมาก เย็นสบาย นี่ เออ ว่าจะไปลี้อยู่หั้นฮ้อนก็ฮ้อน บรรยາກາດໝ່ອງນີ້ຄັກເລີຍ โอเค เออ มันก็สิไคแน่ล่ะวะ แบบนี้เนาะ อืม ดีกว่าจะไปนั่งตากแดดตากลมอยู่หั่น อืม อ่า คักแล้วบัดนี้ ได้แล้ว ได้ที่แล้ว จึ๊บ นี่ เฮาก็สิหาย่างเลาะถ่ายคลิปตั๊วสะบาด อืม เอาจักบรรยากาศมาฝากนะทุกคนให้เบิ่งนำกัน อ่า โอเค โอเค เบิ่ง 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 เอา บรรยากาศร่มรื่นดีไป ร้านอาหาร ຮ້ານອາຫານ โอ้ บ่เคยเข้ามาจักเทื่อ อาหารมันมาใหญ่เนี่ย คุณเด้ อันเด้ นี่ พาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศ หรือว่าขบวนรถบรรทุก เตรียมจะข้ามชายแดนเนาะทุกคนเนาะ อืม ใผอยากเห็นคนป่วยก็ไปโรงพยาบาล ใผอยากเห็นรถบรรทุกก็ให้มาชายแดนเด้อทุกคนเด้อ หลากหลายรถบรรทุก อ่า หลายอีหลี วิวก็สวยทุกคน นี่คือภาพบรรยากาศ โอ้ มุมนี่สวยทุกคน เป็น มีภูเขาทางหลัง เอ้ย งามมุม นี่คือด่านลาวบาวแดนสวรรค์เด้อทุกคนเด้อ มุมน่ะ โอ้ มุมไกลๆ มองมองหน้าด่านแท้ๆ แต่เฮาบ่ได้ย่างไปทุกคน ทางหน้าอาจจะเป็นด่าน เมื่อกี้เห็นฝรั่งเขาย่างไป เขาอาจจะไปหม่องประตูออกเนาะ ไปปั๊มบัตรปั๊มหยัง ตอนนี้รถมันกำลังอังแอกัน รถก็ได้ รถกำลังติด เขาอาจจะอยู่ส่วนทางหลังเนาะ หม่องจุดผ่านแดนแท้ต้องไปอีกประมาณ ห้าสิบ เมตรพุ้นแหละทุกคน มุมนี่ซูมมาแล้วสิเห็นกังหันลมทุกคน กังหันลม กังหันลม มีกังหันลมเด้ออยู่เดนสวรรค์ไผบ่เคยมากับกับบ่เห็น มาฮอดบ้านเดนสวรรค์แล้วสิเห็นโลกกังหันลมหมุนลิ้วลิ้วเลยแล้วคนอดคน กี่เห็นแต่ในคลิปเนาะ เฮาก็ได้มาเห็นแหละได้มาสัมผัสตัวจริงแหละแต่ว่าบ่ได้ไปใกล้ทุกคนโอ้ยคือสั่นกันเลย มือคือสั่นคือว่ากินแล้วเข้าแล้วก็ได้ เออสร้างเป็น กังหันลมบนภูเขา โอเคทุกคนเฮาก็ หลอกว่าท่านละหอบดอกทุกคนมันฮ้อน มานั่งอยู่ห่มไม้จะเย็นกว่าโอเคทุกคนเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แหละเก็บภาพบรรยากาศอยู่แดนสวรรค์เนาะอยู่ด้านแดนสวรรค์ มาหาอยู่แถวห่มไม้จะได้เย็นเนี่ย จะปากเล็กโอเคทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบายคลิปนี้ก็ได้ผมมีหยังหลาย จบท้ายด้วยรถบรรทุกคันนี้เหรอวะเอ้า กังหันลมอยู่ภูเขาบัว โอเคกันเด้อทุกคนเด้อ นี่คือแดนสวรรค์หรือว่าแดนลาวบาวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนบาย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 